สวัสดีชาว Honda Jazz และ Honda City ทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอก 1 ฟังก์ชันนะครับที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนว่า มันใช้งานได้นะครับสมมุติเราขับรถมาจอดนะครับขับรถมาจอดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราปิดกุญแจนะครับดับกุญแจ นะครับพอดับกุญแจเสร็จปุ๊บนี่นะครับกุญแจอยู่นี่นะครับไฟเรือนไมล์ดับหมดนะครับกระจกยังสามารถใช้งานได้นะครับ นะฮะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานยังสามารถใช้งานได้อีก10นาทีนะครับนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับนะฮะ กระจกยังสามารถใช้งานได้ นะครับ นะฮะจะสามารถใช้งานได้อีก10นาทีนะครับนี่นะฮะ แต่ถ้าเราเปิดประตูเมื่อไหร่ระบบ ไฟจะตัดทันทีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ผมถอดกุญแจนะครับเรือนไม้ดับผมถอดกุญแจนะครับผมกดกระจกลงผมเปิดประตูนะครับเห็นไหมฮะระบบไฟจะตัดทันทีทุกอย่างจะตัดไม่สามารถใช้งานได้นะครับถ้าเราเปิดประตูปุ๊บจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นะฮะลองดูนะครับขอบคุณครับ